หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคมาครับคงถึงเวลาในส่วนการเปิดกาชาเกียร์แล้วแหละนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดหาเกียร์ธาตุแสงชิ้นนี้สักหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับผมนะในส่วนของคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดเป็นหมดทุก ID เลยยกเว้น ID 4 ID เดียวก็แล้วกันนะครับผมเนาะนี่เลยนะครับผมธาตุแสงอันนี้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอัตราการเจาะทักษะด้วยนะครับผมก็อยากได้มากๆเลยนะครับผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะครับผมเกียร์ธาตุไฟก็ได้นะ เอาเกียร์ธาตุไฟก็ได้เช่นกันก็อยากได้ทั้งคู่เลยนะครับผมนะหรือจะเป็นธาตุไม้ก็ได้ได้หมดนะครับผมหรือจะเป็นเอา หรือจะเอามาเป็นเกียร์7เป็นเกียร์7ดาวก็ได้นะครับผมผมอยากได้หมดเลยนะผมเกียร์เนาะ8ดาว7ดาวก็ได้หมดนะครับผมมาเดี๋ยวเปิด ID หลักก่อนเลยครับผมมี ruby แค่ไหนซัดให้หมดเลยนะครับผมมาจัดไป ฮึบ หมุนหมุนหมุนลุ้นกันครับผมอ่ะ buff มือให้ผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมเพื่อนๆ กดไลค์ครับผมกดไลค์หน่อย ฮึบ มันต้องมาสักตัว ไม่ออกอ่ะเกลือไปนะฮะอ่ะ เกลือก็เกลือนะครับผม มายังเหลือรูบี้อีกอยู่นะครับผม อ่ะอีกรอบหนึ่งนะฮะ200 ruby สุดท้าย ID 2เดี๋ยวรอในสองเก็บ ruby อีกก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดหาเพิ่ม อีกสักหน่อยนะครับผมสักรอบหนึ่งอยู่กะว่าจะหาเพิ่มอีกอยู่สักรอบหนึ่ง มันต้องได้บ้างแหละนะผมเกียร์ธาตุแสง เอาให้ได้สัก ID ไหน ID นึงก็พอใจแล้วนะครับผม ฮึบ ฮึบโอ้เรียบร้อยผมเกลือไป ID หลักไม่ออกไม่ได้นะครับผม ก็ ใช้เกียร์เดิมๆไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมเกียร์เดิมๆก็ตอนนี้ก็ถือว่าตึงโหดใช้ได้แล้วแหละนะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวค่อยมาหาอีกทีก็แล้วกันเนาะ เฮ้ยเศร้า <laughs> มาเปิดก็ต่อที่ ID ที่2เลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆมาก็ ออกหน่อยแล้วกัน มันเพิ่มโอกาสทั้งทีนะอันนี้ผมตอนเนี้ย ID หลักแล้วก็ ID ที่2 ID ที่3ด้วยมั้งผมเปิดตอน4ทุ่มนะมันเพิ่มโอกาสไปใหม่สดๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้มันก็ขึ้นโชว์เฉยๆเนาะโอเค อ่ะผมก็อยากจะได้นะครับผมเนาะ ไหนๆก็เพิ่มโอกาสสดๆร้อนๆทั้งทีก็มันก็เพิ่มตามตู้หน่อยแล้วกัน <laughs> แต่ว่าคลิปเนี่ยจะลงตอนไหนไม่รู้นะฮะก็คงจะต้องเปิดกาชานั่นนี่โน่นเสร็จแล้วก็ถ้าเปิดได้ตัวในสองแต่ แบบว่าระหว่างทางก็คงจะได้ เล่นดูก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาเปิดกาชาเกียร์ให้ลงดูทีหลังนะครับผมเนาะก็จะช้าหน่อยละกันนะเพื่อนๆ <laughs> โอเค ที่จริงก็เปิดตั้งแต่เนิ่นๆแหละ แต่ว่าบาง ID ผมก็เปิด ใหม่ล่าสุดอยู่นะบาง ID เนาะ โอเคมา200 รูบี้สุดท้าย เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ออกนะครับผม เสียดายอยู่เหมือนกันนะ ID 2เนี่ย <laughs> อยากได้เกียร์เยอะๆอยู่นะ อยากจะพัฒนาทีมโดยที่ เปิดได้เกียร์ตึงๆหน่อย เอาหน่อยสักชิ้นหน่อยเฮ้ย <laughs> ขอร้องโห ผมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนานะครับผมชอบ แบบเกลือมากๆเลยนะผมในสองรอบโคลาโบเนี่ย ถ้ารูบี้แบบว่าไม่เยอะพอเนี่ย ก็ ตาม step เลยครับผม เกลือไปนะครับผม มาเปิดกันต่อ มาเกลือ <laughs> ไม่ เราต้องเปิดให้ได้นะครับผม มาเปิดกันต่อ ID 3นะครับผม ไม่เกลือนะ ขอไม่เกลือนะ ขอร้องแหละID 3ก็หน้าทีมดูทรงดูสวยแล้ว ตัวก็ได้แบบตึงๆมาแล้วครับผม ล่าสุดก็ปั้นบอสมืดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นร่าง9ดาวเนาะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกที เล่าสู่กันฟังเนี่ยคลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันเนาะ อยากจะมาโชว์ ID ที่3ในส่วนของการพัฒนาอยู่นะครับผมนะ ว่าแต่หมุนทำไมนานจังเลย <laughs> โอเค มา ในส่วนของตัวผมก็เปิดเรียบร้อยเลยนะครับผมนะ ตู้เพิ่มโอกาสในสองตัวคู่เทพเนาะ มาเกียร์นะครับผมธาตุแสงอ่ะจัดมาให้หน่อย เปิดได้2รอบนะ รูบี้รอบเนี้ยแต่ละ ID ผมมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันแบบ <laughs> จบลีกไม่สูงพอแล้วก็ ไม่ได้เก็บไม่ได้ดองแบบยาวนานประมาณเดือน2เดือนอะไรประมาณนี้นะครับผมเก็บแบบ ระหว่างเดือนซะมากกว่าประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าดีแล้วแหละนะครับผม อย่างน้อยก็มีเปิดสักรอบ2รอบก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะในสองรูบี้นะครับผม โอเค ลุยกันรอบสุดท้าย ID 3ขอไม่เกลือหน่อยได้ไหม จัดมาหน่อย เนี่ยเหลือ300หรือจะเปิดหาตัวเดียวคงไม่เอาดีกว่าผม ใช้ประมาณนี้ดีกว่า ทีมเดิมก็พอโอเคอยู่ ดูทรงดูดีอยู่ เนาะก็ เอาประมาณนี้แหละ <laughs> หรือว่าผมได้หรือยังวะ น่าจะยังไม่ได้ น่าจะได้เป็น ID ที่1เนาะ ID หลัก เดี๋ยวหากาชาเกียร์ กันต่อเนาะ ID 2 ตัวเอาไว้ทีหลัง เปิดเน้นกาชาอย่างเดียว ตัวกาชาอย่างเดียว มาจัดไป สัก เกียร์หนึ่งชิ้นหนึ่งหน่อยดิ8ดาวเนี่ย สักชิ้น ฮึบ หรือว่าผมต้องใช้สูตรคนหนึ่งที่มีเพื่อนๆคนหนึ่งเนาะ <laughs> เกียร์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สูตรเปิดกาชาขั้นเทพ เวลาจะเปิดตัวธาตุไม้อะไรนะให้ปีนต้นไม้ <laughs> เวลาจะเปิดในส่วนพวกตัวธาตุไฟก็จุดอะไรเผาไหม้ <laughs> เวลาจะแบบเปิดพวกธาตุมืดก็ปิดไฟเปิด แล้วก็เปิดไฟเปิดอะไรเงี้ยผม ธาตุแสงเนาะ โอเคเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะครับผมในส่วนของ ID ที่3นะในส่วนของรอบแรก มาอันนี้ ID 3รอบที่2นะครับผมมาแก้มืออีกทีนะครับผมเนาะ อันนี้รอบเนี้ยเป็นในส่วนของตู้ธาตุแสงไปแล้วนะเหลือเป็นตู้ ธาตุไฟแล้วนะครับผม นี่นะ เป็นเกียร์ของเพิ่มโอกาสเกียร์แว่นตากับถุงมือนะครับผม8ดาวกับ7ดาวชิ้นนี้นะครับผม เมื่อกี้เปิดธาตุแสงไปมันไม่ได้ครับผมมันต้องเอาเกียร์อันนี้แล้วแหละ <laughs> อย่างน้อยก็ได้เจาะทักษะจากชิ้นนี้ก็โอเคแล้วมาเดี๋ยวเรามาลุ้นดูเลยกันแล้วกันนะครับผม มันเหลือ200 รูบี้สุดท้ายแล้วในส่วนของ ID ที่3อ่ะหวังว่าจะออกไหนแล้วกันถ้าออกก็ <laughs> ถือว่าโชคดีฮะ มาลุยครับผม ลุยเลยครับผมเพื่อนๆก็ลุยไปพร้อมกันก็ได้นะครับผมเอ้าเฮ้ย เอามาแล้วมาแล้วโอเค very good yes ขอบคุณมากขอบคุณมากได้อัปเกรดธาตุไฟมาแล้วนะ ของแท้นะครับผมได้อยู่เอ้ยได้เกียร์7ดาวด้วยโอเค เป็นเกียร์กบนะ ถ้าได้เป็น8ดาวสักชิ้นหนึ่งก็คงจะดีโอ้โหไม่ออกจริงด้วย อ่ะได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมได้มาเป็น7ดาวเนาะเดี๋ยวเราก็ได้ใช้อัปเกรดธาตุอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันเดี๋ยวสุ่มอีกสักทีนึงอยู่แหละนะครับผมในส่วนของแต่ละ ID เนาะเดี๋ยวรอลุ้นดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ มาเปิดกันต่อที่ ID ที่ 5 กันเลยนะครับผมเพื่อนๆID 4ขอข้ามนะครับผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะเก็บรูบี้เก็บตัวกาชาไว้ ไม่ใช่ตัวกาชาสิเก็บรูบี้อย่างเดียว เพราะว่าอยากจะให้มันถึงรูบี้เยอะๆนะครับผมประมาณ 7,000 กว่ารูบี้นะครับผมที่จริงเป้าหมายผมก็ตั้งไว้9999แหละ999ไปเลย อยากจะโชว์เลยครับผมศักยภาพของID สายฟรีเนี่ยจะเก็บถึงได้ขนาดไหนนะครับผมเนาะ ก็เห็น ก็ช่องนึงนะครับผม ก็พี่อาร์ตแหละเนาะช่องอาร์ตนั่นแหละ <laughs> ช่องของพี่แก เก็บถึง999เนาะก็เลยแบบขอทำบ้างดีกว่านะเมื่อก่อนตอนที่แบบมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผมเป็นไอดอลเลย <laughs> เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเป็นไอดอลให้คนอื่นเขาบ้างนะฮะดูดิว่าผมจะเก็บได้ถึงขนาดไหน มา ID ที่5จัดมาเลย2รอบนะได้2รอบ มารอบแรกฮะ สักชิ้นอึ๊บ7ดาวไม่เอา6ฮึบ ก็ยังเกลืออยู่โอ้โห อ่ะไม่มาจริงเหรอ เรียบร้อยเกลือไป เศร้า <laughs> ไม่ออก โอ้โห ไม่นะ ID 5อยากจะแข็งแกร่งขึ้นบ้างโดยที่การได้เกียร์ ขอเกียร์จำๆหน่อย7ดาว8ดาวก็ได้อ่ะเหมือน ID 5เอ้ยไม่ใช่ ID 3ฮึบ ยัง6ดาวเกลืออยู่ โอ้แต่ละชิ้น6ก็ไม่6อันดีๆหน่อยเนาะ อ่ะคงไม่ได้แล้วแหละดูทรง ใช่ไหมฮึบ เรียบร้อยให้เกลือไป ID 5ก็เกลือนะครับผมโอ้เซ็งจังเลย มาเปิดก็ต่อ ID สุดท้ายนะผม ID ที่6นะฮะอ่ะมา ดูดีว่าจะ ออกไหม ออกดีเหอะเมื่อกี้ ID 3เนี่ยมันก็เห็นแล้วนะได้เฮอยู่คลิปเนี้ยก็ออกอยู่ถือว่าไม่เลวนะผมไม่แย่นะคลิปเนี้ยอย่างน้อยก็ได้เห็นอยู่ <laughs> สักเกียร์ ชิ้น2ชิ้นอยู่นะครับผมเกียร์2ใน2อะไรนะถุงมือถุงมือ7ดาว ไม่ได้8ดาวเนาะ อยากได้8อยู่แต่ อ่ะไม่เป็นไรได้7ดาวก็โอเคแล้วนะครับผม มามี2ไม่ใช่2มี400รูบี้นะฮะมาเปิดไปเลย ได้2รอบ จัดไปฮะรอบแรกปุ๊บ อ๋ออันนี้ผม <laughs> เปิดตัวขออภัย มา นี่นะเกียร์ อันนี้ก็อยากจะได้อยู่แหละแต่ว่าผมขอเป็นธาตุไฟดีกว่านะมันมีค่าเกียร์ชิ้นใหม่ค่าเกียร์ใหม่มาอยู่นะครับผม2ชิ้นเนาะ ธาตุแสงแล้วก็ธาตุไฟนะครับผมเกียร์แว่นตาแล้วก็ เป็นแหวนใช่ไหม มาดอกแรกอ้าวดอกแรกก็มาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วโอเค ก็แจกอยู่นะโอเคใช้ได้นะครับผม7ดาวเนาะ8ดาวสักชิ้นดิ อ่ะขอหน่อยอีกสักอันหนึ่งหน่อย ฮึบ อ่ะก็ไม่เห็นวี่แววเลยนะ8ดาวเนี่ยได้แค่7ดาวก็อ่ะก็โอเคแล้วนะครับผมอย่างน้อยก็เอามาใช้ใน2ตัว อื่นๆให้มันแบบได้แข็งแกร่งขึ้นแบกขึ้น damage แรงขึ้นอยู่แหละเนาะ โอเค ไปฮะลุยกันต่ออึ๊บ8ดาวสักชิ้น7อ่ะ7ก็ได้ ธาตุอื่นๆน่ะ ชิ้นอื่นน่ะ ฮัลโหลเกียร์กบก็ได้ โอ้ยแม่ ไม่ออกเลย อ่ะก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะครับผมเนาะได้มาใน2เกียร์7ดาวธาตุไฟมานะครับผมเนาะก็อ่ะใช้อัปเกรดธาตุได้อยู่เนาะเดี๋ยวเอามาใช้กับตัวไหนค่อยมาคิดดูอีกทีแล้วกันอ่ะโอเคขอบคุณที่รับชมจนมาถึงขนาดนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ขอให้ไม่เกลือกันแล้วกันนะครับผมในส่วนการเปิดกาชาเกียร์หรือโคลาโบเรนเจอร์เนาะ